สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ในวันนี้แอดก็ได้นำแนวทางมาแบ่งปันกันเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งจะลงให้ สอง อี พี นะคะ ก็คือ อี พี ที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบเอ็ด ของงวดประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นะคะ แนวทางก็จะมีตามรายชื่อนี้เลยนะคะ ก็จะมีแนวทางของแอดคมนะ ซึ่งแอดได้มาแบ่งปันประมาณ สี่ ฉบับนะ แนวทางของยอดเฮงนะคะ แนวทางของเลขวิ่งแอดมังกรเมรัย แนวทางของเฮ้ยเสาชิงช้า แนวทางของ อ่าผู้ใหญ่ใจดีสงขลานะคะ แนวทางของเลขเด่นบนล่างแอดส้มเปรี้ยวเพิ่มเติมมาเป็นฉบับที่สอง แนวทางของ อ่าคนป สี่ แนวทางไม่มาล่างแอดเดนแก้ว แล้วก็ปิดท้ายที่เลขดับหลักหน่วยบนแอดสตางค์อันนี้เป็นดับหน่วยบนนางพญาเนาะ เราก็มาเริ่มดูกันเลยนะคะ เริ่มที่แนวทางของแอดคมนะ ฉบับแรกนี้ก็จะเป็นแนวทางที่เป็นเลขเด่นบนล่างแบบสี่ตัวนะคะงวดที่แล้วเข้าที่เลขห้ากับเลขแปดเข้าล่างทั้งสองตัวเลยใช่ไหมคะสำหรับในงวดนี้ให้มาแนวทางนะคะ เด่นบนล่างแบบสี่ตัวที่สาม หก เจ็ด แปดนะ เอ้า <laughs> สาม หก เจ็ด ศูนย์ นะ <laughs> เห็นงวดที่แปดเป็นเลขศูนย์แทนเนาะ อ่ะ สาม หก เจ็ด แปด นะคะ ก็มาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกไหมนะคะ ต่อมาค่ะ ฉบับที่สอง ฉบับนี้เป็นแนวทางเลขเด่นบนล่างแบบสามตัวนะคะงวดที่แล้วเข้าที่เลขสอง สองอยู่ที่หลักร้อยและหลักสิบบนนะคะ ในงวดนี้ให้มาเด่นบนล่างแบบสามตัวที่ อ่า สาม เก้า ศูนย์ นะ สาม เก้า แล้วก็ศูนย์นะ มาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกไหมนะ ต่อมาค่ะ ฉบับที่สาม ฉบับนี้ก็จะเป็นแนวทางล่างชุดเต็มนะคะงวดที่แล้วเข้าที่ ห้า แปด สองตัวล่างเข้าตัวกลับนะสำหรับในงวดนี้นะคะให้มานะคะ ก็จะมี แปด สอง แปด สาม แปด ห้า แปด แปด เก้า สอง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด สอง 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 สาม สอง ห้า แล้วก็ สอง แปด นะ เน้นที่ แปด สอง แปด สาม เก้า สอง เก้า สาม และ เก้า แปด นะ อ่า และเรามาดูฉบับที่สี่ ฉบับนี้ก็จะเป็นชุดล่างตัดเน้นๆนะคะ ให้มาก็จะมี แปด สอง แปด สาม เก้า แปด เก้า สอง แล้วก็ เก้า สาม นะคะ มาดูกันนะคะว่าเงินในทางของแอดคมจะเข้าฉบับไหนดีนะคะ เพิ่มเติมมาอย่างไรก็จะลงให้อีกนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของยอดเฮงสระเจ้านี้ก็จะเป็นทางเลขเด่นหนึ่งร้อยสิบหน่วยบนนะคะงวดที่แล้วเข้าที่เลขเจ็ด เจ็ดอยู่ที่หลัก หน่วยบนเนาะสำหรับในงวดนี้ให้มาแนวทางยอดเฮงนะคะ เด่นหนึ่งร้อยสิบหน่วยบนที่ เก้า สอง แปด นะคะ เก้า สอง แล้วก็ แปด ดูกันนะคะว่าเงินนี้สามตัวนี้จะเข้าอีกหรือเปล่านะคะ ยอดเฮงนะ ต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของ อ่าท่านไหนนี่ แอดมังกรเมรัยซึ่งเป็นแนวทางเลขวิ่งเพิ่มเติมมานะคะงวดที่แล้วเข้าที่เลขวิ่งล่างห้าใช่ไหมคะห้าอยู่ที่หลักหน่วยล่างเนาะแต่ในงวดนี้ให้มาแนวทางให้วิ่งบนที่หกและวิ่งล่างที่ห้านะคะใครชอบเลขวิ่งก็ลองดูนะคะงวดนี้จะเข้าอีกไหมรุ้นกันนะคะเลขวิ่งแอดมังกรเมรัยนะต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของท่านนี้ อ่าแอดส้มเปรี้ยเพิ่มเติมมาเป็นแนวทางเลขเด่นบนล่างแบบสองตัวนะคะอีกสูตรหนึ่งนะอ่าสำหรับนี่นั้นก็เข้าที่เลขห้านะคะห้าอยู่ที่หลักอ่า หน่วยล่างเนาะในงวดนี้ให้มาเด่นบนล่างอ่าแบบสองตัวที่หนึ่งกับสองนะมาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกไหมนะคะเพิ่มเติมมาอย่างไรก็จะลงให้อีกไม่ว่าจะเป็นเจ้าไหนนะ มาที่แนวทางของ ผู้ใหญ่ใจดีสงขลานะคะซึ่งได้มาแบ่งปันอยู่สองฉบับฝั่งซ้ายมือนั้นเป็นแนวทางเลขวิ่งงวดนี้ให้วิ่งบนที่หนึ่งและวิ่งล่างศูนย์นะคะแล้วก็ให้สองตัวมาแนวทางบนนั้นเน้นที่เจ็ดหนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่ง หนึ่งสี่และเจ็ดสี่ส่วนทางล่างนะคะให้มาเน้นที่ศูนย์ห้าและศูนย์เก้านะคะมาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าหรือเปล่าเจ้านี้ได้ลงให้เป็นบางงวดนะต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของเฮ้ยสลิงช้าสาระเจ้านี้มีท่านนึงนะคะได้ขอมาเจ้านี้ต้องบอกว่าชอบเข้าสลับกันนะคะไม่ว่าจะเป็นชุดสองตัวหรือว่าเลขเด่นนะคะงวดที่แล้วก็เข้าที่เลขห้าใช่ไหมคะห้าเด่นบนก็จริงนะคะแต่ว่าลงล่างได้นะคะอ่าแล้วสำหรับในงวดนี้เฮ้ยสิงช้าให้มาแนวทางเลขเด่นบนที่ศูนย์และ เด่นล่างเจ็ดนะโดยให้เด่นบนศูนย์นั้นเน้นที่สามสิบกับหกสิบนะคะแล้วก็เด่นล่างเจ็ดนั้นให้เน้นที่เจ็ดสามและเจ็ดเก้านะคะย้ำนะคะว่าเจ้านี้ชอบเข้าเลขเด่นสลับกันนะคะแล้วก็สองตัวก็ชอบเข้าสลับกันด้วยนะคะท่านที่รอนะคะลงให้แล้วนะคะจำได้ว่ามีท่านหนึ่งขอมาอยู่นะคะอืม แคปไปนะเฮ้ยเสริงช้านะคะต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของคนป .สี่ นะคะสำหรับเจ้านี้ได้มาแบ่งปันเป็นบางงวดนะคะและงวดนี้ให้มาแนวทางบนเด่นที่แปดกับเจ็ดเด่นล่างที่เก้านะให้แนวทางบนด้านบนนะสามตัวสองตัวนะคะก็จะมีแปด เจ็ด หก แปดเอ่อสี่ แปด สาม สาม เจ็ด หก แปด เจ็ด เจ็ด หก สี่ แปด แปด สาม สาม เจ็ดแล้วก็สาม หกนะส่วนด้านล่างนะคะ ให้เด่นที่เก้ารองเจ็ดเนาะและให้สองตัวล่างมานะคะก็จะมีเก้า แปด เก้า สาม เก้า ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด เก้าและเจ็ด ศูนย์ใครชอบก็จัดไปนะคะงวดนี้คนป .สี่ นะต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของท่านไหนแนวทางของอ่าเลขดับ เริ่มที่เลขดับของ อ่าแอดเนนแก้วซึ่งปัจจุบันไม่มาล่างแสนเปอร์เซ็นต์นะคะวันที่เรานั้นต้องบอกว่า เลขไม่มาล่างแสนเปอร์เซ็นต์นั้นผ่านใช่ไหม ผ่านทั้งหมดนะคะ และเลขเด่นล่างแปดนั้นก็เข้าที่หลักสิบล่างใช่ไหมคะสำหรับในงวดนี้ให้มานะคะอ่าให้เด่นล่างก่อนเอามาดูเด่นล่างก่อนนะเด่นล่างนะคะที่สี่ ห้า เจ็ด แปดนะคะสี่ ห้า เจ็ด แปดเนาะแล้วก็อ่าซีขวาเนาะก็จะเป็นไม่มาล่างแสนเปอร์เซ็นต์นะคะอ่าให้แคปหน้าจอไปนะเห็นกันไหมอ่าตัวสีแดงนะคะก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองหก สองเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามหก สามเก้า และ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกเก้า นะคะ อันนี้คือไม่มาล่างแสนเปอร์เซ็นต์ของแอดเดนแก้วนะคะ ใครที่ตามหรือว่ารออยู่ลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อืมและรวมถึงเลขเด่นด้วยนะคะ งวดนี้ สี่ ห้า เจ็ด แปด นะ แล้วเรามาปิดท้ายที่ทางเลขดับหลักหน่วยบนนางพญาแอดตังนะคะงวดที่แล้วนั้นให้มาคือเลขเก้าผ่านไหมผ่านนะออกสอง สอง เจ็ดนะคะสำหรับในงวดนี้นะคะให้มาแนวทางให้ดับหน่วยบนนางพญาอยู่ที่เลขเจ็ดนะอ่ะมาดูกันนะคะว่างวดนี้จะผ่านอีกไหมสำหรับเลขดับนะคะแอดก็จะลงมาที่ท้าย อี พี นะคะท่านที่ชอบเลขดับกรอมาที่ท้าย อี พี ได้เลยนะคะหรือท่านใดนะคะที่ชอบแนวทางก็กรอไปเหมือนกันนะคะแอบไม่ได้ว่าเนาะเพราะว่าแต่ละคนก็ต่างมีเวลาว่างไม่เหมือนกันเนาะค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เท่าไหร่นะนี่เป็น อี พี ที่ สิบเอ็ด <laughs> ของงวดประจำวันที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ท่านใดที่ดูแลชอบแอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ แอดก็จะหาแนวทางมาแบ่งปันกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าว่าแอดจะทำไม่ไหวนะคะ หรือบางวันเนี่ยแอดไม่สบายก็จะไม่ลงให้เนาะ แอดต้องขออภัยนะคะสำหรับท่านที่ตามรอรออยู่นะคะสำหรับท่านที่ตามมาเนิ่นนานนะคะ แอดก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ยังคงเป็นกำลังใจให้แอดอย่างอย่างเหนียวแน่นนะคะเราก็มาเจอกันใหม่ในวันต่อไปและ อี พี ต่อไปนะคะสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ รับรู้ทุกคนนะ